เคยมีคนคอมเมนต์มาค่ะว่าอยากให้มิน้นเจทกับสาวจีนทุกคนสวยไหมสวย Are you h y n o You, know? you, like you s p i n g h i o ดูกันนะคะว่ข้ามถนนท <can> ี่จีนเป็นยังไงจับมือได้ไหมคะ เพราะในไทยเราชอบถามคียังค like ีย yes. ังคีเบกิโคีเบกิลอ a ที่ีมากี่อาหที่มกนี่รอาที่ดกี่เป็นอารท t ่ากนี่เป็นอาหา่ากน่อาห a มานี่เปอาหาร่ากนี่เอ a รากน่นอาหาทีากนนอาี่มกน่นาทกนอยากอหรที่านอาากนานเีดมนเนด้วยกน็อนนี่มนก็อยู่ที่เีี่ห ก็เป็นวันที่หนาวจริงๆเราต้องการคนมาช่วยเป็นไกด์เพราะว่าเราไม่รู้จักอะไรเลยที่อยู่ที่นี่นะคะแล้วที่สำคัญคือเคอยมีคนคอมเมนต์มาค่ะว่าอยากให้มิน้นเดทกับสาวจีนอ่ะทีนี้แหละรี่ไปหาสาวจีนที่ไหนที่ก็เลยอยู่ตรงนี้เลย ย่านที่แบบเขาขึ้นชื่อว่ามีผู้หญิงสวยน่ารักลกคุณสุดๆแต่ว่าเราจะเตจอไหมอีกเรื่องเราจะชวนคนแปลกหน้านะคะวันนี้มาเที่ยวกับเราค่ะจะมีใครพามาที่นี่ฉันยากเจอจีนสวย สาวสตรีที่อยากเจออาจจะต้องแบบเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ไม่งั้นน่าจะแปลลำบากแล้วก็อยากได้หน้าเก๋กๆนั่งแบบนั่งแบบชิคๆเชียวเฉียวหนุอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นสเปคน้องวินเลยแซบ่บค,คุณป้านี่ดีไหมเห็นกับรถใหญ่อยู่ไหนปานะที่เอาด้วยทุกคนเห็นอย่างที่มิ้นท์เห็นไหมคะหมาน่ารักมากไม่ใช่คนนี้ ทุกคนเห็นละผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดดำใส่แว่นเล่นเบสิ่งเข้ามากับแฟนค์ใปะโอเคเดี๋ยวเราจะลองถามกันนะว่าเขาสะดวกมากับเราไหม Hello <Hi. S 1> uh Are you alone Yeah, yeah. Oh Chinese or English I can I can speak English I can speak Chinese I can speak Chinese Yes <Yeah. Okay. S 1> Chinese It. <laughs> okay, okay. <laughs> nice to meet nice you. Nice. Um uh, my name is Min. Okay. I'm Katie. Uh, are you available? Yeah. What are you oh, doing right now? I'm uh, just drinking oh. my coffee. Are you on the way to work or something? No, no, no. It's really Sunday. Oh yeah. Good. <laughs> <laughs> oh. Okay. Oh, เข้าใจง่ายด้วยนะทุกคนแล้วที่สําคัญคือสวยมากด้วยทุกคนสวย Are you Thai? I don't you know. You speaking Thai? Oh. ทุกคนเขาเคยไปเมืองไทยด้วยอ่ะมันจะแม่งๆ Really which which t h i n g ิงคโปร์ไปกรุงเทพไปสมุยไปเยอะกว่ามินิ You like traveling to Thailand? Yeah I love Also you speak Thai? No The people there think I'm Thai Oh แบบก็เหมือนคนไทยนะบางมุมทุกคนเหมือนคนไทยไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสมเมียงน้าละค่ะ I'm like alone in like Shanghai right now I wanted to have like a date with a Chinese girlfriend. Okay. Oh. Okay. <laughs> oh, okay. I don't know how long have you been living in Shanghai? Um, I moved here when I was seven, so a very long time, almost twenty years. Oh. No. Uh, can you introduce yourself in Chinese? Uh, um, to the Thais. Uh, hello. i Katie. Shanghai. for twenty เปลี่ยนชื่อชิดสุดอลชง16ไปค่ะเขาพูดว่าสวัสดีฉันมีเหาฉันเป็นคนสวยคนหนึ่งไม่ใช่ละแต่แฝงมัวแต่ว่ามัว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 โจมเอาแก๊สซัมคราฟฟี่ทุกคนง่ายมากใส่ง่ายมากแต่งตัวสวยด้วยนะทุกคนแค่ทำวัน d เฮ้ยสาวใจดีนะคะเขาเลี้ยงกาแฟเราด้วยนะเขาดีเซา or wait h t s Japanese <S oh yeah how do you say in n e s e it's very i. s, ah, ch ou, ch ou. <S, yeah. <S i m l just cafe i h ูููกาแฟกากาแฟเออา แปลว่าน้ำหมักนะคะส่วนจูภาษ,ษาไทยแปลว่าอย่างไรเขาจะรู้เรื่องไหมเนี่ยเพราะเราเป็นคนจังไรอย่างนี้ I am Yes o u r n a m i Jungrai Yes my name is Jungrai You can call me j จังไร n g r a i Yes วันนี้เรามีชื่อใหมล่ละค่ะชื่อ Jungrai Jungrai เดีย๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะคะดูดิว่าคนสวยเขาจะพาเราไปไหนคนสวยขาค่ะดูกันนะคะว่าข้ามถนนที่จีเป็นยังไง จับมือได้ไหมคะโอ๊ะโอ๊ะวาจะโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ่อ๊ะโอ๊ะโอ๊ะโา๊ะโอ๊ a r อ s ะโอ๊ะโอ a ะโอ๊ y ะอออออะะ Yes, um, i work at an agency, olympic man agency, olympic man and usually the brands that i work with are like nike, so i don't know nike, sorry, ah, no nike, me neither. oh, it's not how old are you? i'm uh, turning 26 next month. oh, you're um, late, you know. you're the same age. oh, really. yes, oh, definitely. i usually to work at so when's your birthday? may. Huh? really yes I'm May 17 oh 24 oh seven days apart oh wow โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เจอคนเกิดเดือนเดียวกันเนี่ยเฮ้ยมือเย็นมากได้ไหม now it's better now ลองทำดูเธอเป็นใครที่เกิดดีกว่าไหมเผลอว่ะ คนเขาสวยมากเลยนะแต่งตัวแกลมแกลมอย่างนี้คือรวยรวยไหมคะ Yes เก่งมาก Fit check ได้ไหมคะ Okay Okay Fit check This is a leather jacket that's from a Chinese brand. It's a <laughs> Chinese brand. <Good> I really like it because it's not too expensive, but it has very nice little details. And then my trousers are from I think Missimo DC? And shoes are from Marcella. Mm -hmm. And then this is like from my friend. She bought it for like, I don't know, like 25? at like a vintage store. But I really love it because it's like small frames. And I can't usually find <coughs> frames in my lot. So it's really hard to find um, like usually glasses are very big. นะน่าเล็นจริงน่าเล็นจริงทุกคนสรุปแล้วนะคะเคที่เป็นคนรวยค่ะรวยมากค่ะแต่ละอย่าง yes yes very rich เข้าใส่พันคนมาเลยนะแค n you say this ไปกันต,ต่อไปกันต่อเนะไปกันต่อ Let's go Let's go okay, What's your type for ideal man uh tall tall Like, I prefer 180 a bun. Ah, 180 a bun. What is this? This, what? this is like a little sweet candy type. And the inside is like sesame. Do it? know how it's like a little nutty. Uh, yeah. I really want to try this. I've never seen this before. What is it called? Lai He. Lai He. But it's He. 20ยี่สิบยี่สิบมายี่สิบหมดแล้วนั่นเองค่ะยี่สิบโอ้ฉันฉันยี่สิบไม่ไม่ไม่ฉันไม่ฉันอยากรักใจว่าขอยี่สิบโอเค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  <S <S ชิววีอร่อยเอาชื่อรสชาตินะคะเหมือนสายใหม่อะทุกคนแต่ว่าข้างในมันเป็นถั่วๆมันก็จะแบบยนด

จะเป็นคนสไวเออันอันนี้คือที่เขาใช้ทำนะคะทุกคนเป็นน้ำตาลจริงๆแล้วเรากินผิดนี่ s o f t i n your mouth. Oh okay. Are you really like No. มาต่อก็คือ your i e s b y i 8 guys 180. I don't like very u m u s c u l guys. You are like very uh, artsy. Oh wow! Actually, since we're on a date, I'm gonna buy you a, some flowers. Okay. I'll buy you some flowers. <laughs> What's a dog? I'm scared. Oh, yeah. but they're also pretty though. Yeah, they're very pretty. Look at the dog out there. Watch them. this. No it's also funny, right? Yeah. Yeah. Oh, here. they're in I'm wearing orange. you it's

มาเป็นพาราโววะชอบไหมคะเอเมซไอตูย์ไลก์อ๋เยิ่มครับมีชันแรกซื้อดอกไม้ให้สาวเขาพามาเดินตรงนี้นะคะคนสวยมาก h ีร o านอาหารี่มี i ล็ก h ถ่ายโอ้ถ่ายรูปที่นี t ช่วยเราไป e ันไหมโอเคไม่เคยไปนะคะชนขถ่ายรูปแล้วประสบการณ์ฟิวแฟนสุดๆโอเค ที่จีนมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ How do we go inside? ปิดไฟซะละก็คือเข้ากันไม่ได้แล้ว So it's not. What is this street called? This street is uh huh. actually just like a little street, but that big street is called Yu Yuan Lu. Yu Yuan Lu yeah. oh, so Chinese is so hard Thai is also quite hard Really? Yeah. Thai is very easy right? We don't have the er, yeah. the sh Yeah but you have a lot of nose sounds Like ka is like from the back of your nose Ka like, Sawadika ka. Is it not ka? It, it doesn't go through my nose <laughs> <laughs> Oh wow I this is something so. new <laughs> Sawadika You know? สวัสดีค่ะโอ้ right for you itself go back up so am I saying it right สวัสดีค่ะโอ้ย่าทุกคนรู้นะว่าเขาบอกว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่แบบขึ้นจมูก Do you usually come to you yuan road lot? you yuan road yes because I live nearby l e t h i n k I h a t is on TikTok oh really yeah okay ของจีนน่ะน่ารักเยอะมาก ทุกคนสรุปคือมันเปิดละโอเคเดี okay, ๋ยวเราจะมาถ่ายกันแบบนี้นะ yeah. Can you I pick have, something for something me? Time, huh? yeah. Oh. yeah. okay? Yes. <laughs> <laughs> don't you think like I'm a sexy one? Maybe we no not clothes today. With no clothes, I'm sexy. Okay. <laughs> Would you pick one for me, <laughs> yeah. one. yeah, one. Seven bowl. No. no, I can't turn Really? I just learned it Maybe if you trick, then you're sexy okay. okay Don't expect much Okay, okay Okay Let me tell you this? Who taught you to read in front of that glass? <laughs> okay Just a little bit Just a little bit 漂亮漂亮 <丈 Kell> 可爱可爱幽哀มาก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 สวยมี่สวยดีจังยดียดียดยดาลยดาจังยดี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 จั t ยดียจังยดยยเดี๋ยวไปพูดกับเ โอเคโอเคเย่ก okay. okay. yeah. ่อนจะถ่ายรูปได้นะคะเป็นผู oh, yeah, can, can totally ้หญิงที okay. ่ฉันลำบากทุกคนคะรูปออกมาสวยมากโอ้แบบสวยมาแบบสวยคุณดูสวยมากเลยนะค่ะเริ่มหิวแล้วแหละฮะแต่ว่าบอกแล้วค่ะมากับลูกคุณเราได้อยู่แบบไฮโซนะเนี่ย There's nobody Yeah. so we're the next one oh great so how are, like people in shanghai like right? so i think every neighborhood is very different shanghai is so big. and so like different people have different experiences mm -hmm. like for me because i live around this area and my work is very nearby mm -hmm. i like bike to work every morning and it's very romantic with the leaves and stuff mm -hmm. and i like, think it's quite slow even though i like work very hectic uh -huh. but if you live like in the jing'an area with all the mall then it gets very very like loads of people walking around very very busy but like in the Pudong era, it's fine area do you feel like Chinese people in Shanghai are different from like other areas of China? What's, what makes them Shanghainese? I feel like. I don't know like what I'm allowed to say this. <laughs> I feel like Shanghai people is like the Parisians of France. Ah, it's very chic. Uh -huh got the most like newest things the trendy things the more western things are all. Yeah. if you really want the chinese experience i would recommend you to go like somewhere else like chengdu changsha they're all really good and beijing as well and then shanghai is just like the most international place um, it's nice but then also it's not as local oh. so it depends on what you like you and how about like your uni? I went to the University in London. Oh. And then I came back for work. Did you have any problems like coming back from London and, like, Yeah. I definitely felt like it took me some time to that uh -huh. Because I was so westernized and I wanted to be part of like the culture here and like be more localized. So my Mandarin was really bad when I came back and I like forced myself to speak. To so can they tell you that like you are like you didn't from your accent but Some people do, some people don't. But I definitely speak a little bit slower than maybe more local. Ah yeah. because like they're like <laughs> Yeah right? They talk like faster. rapping, they're like they rapping faster. Do you know any slang? Can you teach me any Chinese slang right now? Mostly young Chinese. They keep talking about like MBTI. Which is pretty cool. MBTI? Old. Is that like that in Thailand? More like Korea, I think. MBTI. Maybe ah, okay. more like the East. What's your MBTI? Do you wanna guess? It's an I for sure. Isn't that obvious? It looks like an I. I. I don't know. I.N.F.J. I'm I N F J. I I, -F I, am I am INFJ. And we're the same first month. Oh. <laughs> You're really INFJ? I am, I am INFJ. Really? Yes. You know what they say about INFJs? They have what? like a very old soul. Yeah, I'm pretty old. I'm an introvert. But everyone here is an extrovert. Yeah, you look like an extrovert though. So. Yeah, I, I can be an extrovert. at an, an extrovert like outside. Okay. But actually I'm pretty like... You like being your I have my own personal time. Mm -hmm, yeah. You're recharging Yes, I'm like pretty like... I'm lazy. always lazy. Yeah. I like to daydream. Me too. Okay. Okay. ตั้งแต่ทำคอนเทนต์มาวันนี้เป็นวันที่อยู่ดีกินดีที่สุดนะคะอาจจะเพราะมาเซี่ยงไฮ้โอ้โหแล้วฉันจะอ่านออกอย่างไรเป็นภาษาจีนเัวรู้สึกว่าสบายไปจนไม่คุ้นชินกับอะไรแบบนี้อย่างงงกันหงก็อันนี้จะเป็นร้านอาหารจีนที่แบบโมเดิร์นผสมนิดนึงนะคะอาหารเชีนงรักฟ้วอันนี้เป็นไก่ เจ้าถ right? really ิดนแนะนำมาเองอร่อยมาก it's good แบบเป็ไก่ย่าาบ้านเราอขอตัวไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้ก็กําลังจะไปที่สวนสาธารณะนะคะก็อยากรู้ว่าคนที่เนี่เขามาเดทกันยังไงอุ้ยป้าป้าเต้นแอโรับปี๊คุณ do you do that no I don't oh. but we can try but she pretty flexible ป้า h ้าเหมือนจะฟิตกว่านะ do people come date at the park in like they're playing love older people are parks. Like, look, all I like chess ถ้าที่ไทยอ่ะเด็กๆอจะไปที่สวนเนาะแต่ว่าถ้าที่จีนอ่ะก็คือ seems like if we come here we will find very old boyfriends <laughs> <laughs> เนี่ยเป็นรุ่นลุงรุ่นน้อหมดจริงๆทุกคนมาเล่นหมากรุกแต่ว่าถ้าเล่นหมากรุกเนี่ยแปลว่าเราเป็นคนที่แบบเริ่มก <laughs> ่อ <ś> <งา>นเพราะไม่ง like ั้นต้องเป็นหมากรับก็ใ a ่ Like in in China, where do they go to dates? How do you like approach someone? Is it usually the guy or the girl starting first? I mean, I think traditionally uh -huh. it's still guys uh -huh. first. I sure. think people usually meet in uh, coffee shops. Well, actually, mostly. Uh, mostly yeah, at bars. Uh -huh. You know, people love like going on dates like on bars. Day. And there's a, there's a lot of dating apps too. Oh, what's the dating app in China? This is the same Tinder. Tinder. And there's also some other local apps. Do you know? Oh yeah, I know that. <laughs> how do I know? How do you know? Uh, because you my Chinese friend told me. Okay. <laughs> no, because recently a lot of Thai are dating Oh. Uh, so how are like what are their pros and like what's different about them? I think Chinese guys well they they're usually the ones that pay. Oh, So we are still in a relatively more traditional of like dating scenes, um, they're usually more caring. Like they will carry your bags. I don't let them, but they like. They like to do it. They really like to take care of you, physically as well. And I also think um, texting-wise, they text all the time. Like 24 hours. Yeah, and they will like text like, Have you eaten yet? What did you eat for lunch? Have you like slept yet? Did you get home yet? Did you shit yet? i don't know about shit <laughs> because in thailand we like to ask kiang <laughs> kiang ki it's ki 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 like actually very healthy yes, to ask that we thai people very well. important love to talk about shit oh. we know how close we are when we talk about shit <laughs> like today i shit that <laughs> so was was i was very good. lucky <laughs> <We said that. laughs> have you ever dated a thai guy yeah. no i've never dated a thai guy mm. I, what like. I feel like kantana kathakontinim what thai guy like to text too a lot. yeah does it get annoying you know if they're handsome it's not annoying okay that's true Yeah. it depends on who texts you <laughs> right yeah, that's true. Uh, the right person is always doing things right that is true I, you told me you've been to thailand so did you like when you were in Thailand, did you meet any culture shock or anything that you couldn't understand? Like when you were there, like, anything, like... the only thing that I think was very shocking to me was you could ride the moped. Moped With like a, you know you could call the you could call the motorcycles and you sit at the back. Uh huh. You know how everyone drives motorcycles uh -huh. and then you can order a grab to like sit. At the oh! At the same time you sit, but they also have a delivery? Yeah. Well, no, it's just you know transportation for us is just subways taxi oh and then maybe you could bike your own bike but you oh. never sit on someone else's bike oh my thing oh I like wind motorcycle Winmoto side maybe you don't have like you can't see bikes. no oh, yeah. I don't think so I, I don't think they exist in Shanghai at the very easy. it's because Bangkok is very jammed yeah the traffic uh -huh. I was gonna say it's so they really, they really have really this bad. service that you can go like here and there yeah, yeah. So also one thing I really think Bangkok was very shocking with the, with the Thai. But yeah. everything else I love I love oh. What's your favorite Thai food? The rice what? with the duck egg It oh. oh, like minced meat kapao, <coughs> Oh <coughs> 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 Oh wow you're very Thai really? It's our national dish food. Okay At least it's not tourist If Thai Usually like tourists they always go for Pad Yeah no we <coughs> Like i also spicy. like no i actually don't i can't take spicy so i always order the mild ones uh, yeah. i also really love like at the night when you're really hungry or like after you're like drunk the ขมันไก่ผ o ดและ they have a soup และ they have two types of sauces a อ้ยโอ้ยยังมีล็อกกร์กันอกโอเโคตรไทยเลยทุกคนตกใจในความเป็นไทยนามากแต่ว่าเดี๋ยวนางอ่ะจะต้องกลับไปทำธุระกันที่บ้านนะคะหลัจะแบบว่าคุยกันนางได้อินนิดนึง So I'm wondering if um, is there any expectation in China in like dating or like what kind of age you should marry? I think the older generation they will definitely like push you to get married earlier on. You have a lot of colleagues. Every time they go back to like the Chinese year back home, their parents will always ask you like, when are you getting married? Did you or get asked? No, because my parents is like the opposite of that. Ah. but um, traditional parents they will also like arrange different people for you to meet oh so i do have like colleagues who will like meet up with like, uh -huh, par like the parents' recommendations okay so there's definitely a like for the older generations you can play, like check mom for you to like marry younger, maybe thirty or forty. But then I think every family now is getting more and more modern. Is it okay to date like a younger man? Yeah. So there's usually there's this kind of like saying where it's like the Yeah, Dalia older sister and the little brother relationship. And like some girls, they just look like a What's a They look like an older sister. Is there any? stereotypical type of like the ideal girl or a Chinese girl? I think stereotypically, <laughs> it's still like paler and more like cute. and yeah. yeah, like innocent, yeah. yeah. But I feel like it's changing still. Like there's more and more Just people who like girls that are more แบบเทีย a และแบ e ที European บา l l m น e เมืงไทยเขาเรียกว่าสายฟอนนีอสายฟอเป็นคนสายฟอยู่อ่ะสหรับคนไทยใตสายฟอนน่หลอเ้บูคอยูมวยอินเตอร์มวยอินเตอร์ Doesn't matter if you're like Chinese ideal t or not, but you're my ideal t e <laughs> super <laughs> crazy, see? <laughs> there like a Thai girl that has international mind. Also, like, it? rich it means like looking like Thai ah, so, okay. so like anyone that looks rich or come from like a family, like a big family, they call them Thai so. But sometimes Thai so, they're not always the, super, the richest one, but maybe all money, all money. อ๋อใช่อ so. <Yeah. Okay. S 1> ัน so ก็สูงฉันไม่ใช่ฉันเป็นต่ำต่ำ่ำอ่ำต่ำต่ำต่ำอ่ำนต่ำต่่ำต่าว่ำตต่ำต่าต่นาวำต่ำ่แบบมีความแบบไปเำียำนาำต่าต่นต่ำตาำต่ำต่ำ่ำต่ำต่ำต่กต่ำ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 ต่าต่ำต่ำต่่าต่่ำ่ สวัสดีค่ะ F C คุณพ่อสวัสดีค่ะ F C คุณพ่อเขตที่นะคะเขตที่นะคะฝาก Subscribe ฝาก Subscribe ช่องปักหมุดช่องปักหมุดนะคะที่ดอกที่ดอก Yes Very good การพูดดี กแล้ว็ที่นก,กาฟแฟเรเน,นเวลาแบบที่เากาลังหุพนี้วันอิตคุณนะคะนไม่ต้องอ,อขอบคุณค่ะมหน้ามิไม่ติดแล้วนะข <c oughs> อบคุณลืมก่อนที่นางจะไปยังไม่ได้เห็นเลยนะว่าหน้าตาเป็นไง <c oughs> น่ารัก แบ็คกราเหมือนเดิมเพราะขี้เกียจย้ายคนไทยต้องม้วนจอยคนไทยม้วนจอยใช่เราต้องสอนม้วนจอยใช่คนไทยม้วนจอยเฮ้ยเ์รี่บูดัลเวลวิ่งโอ้เป็นดูเขาอะเหมือนเอาเขามาเสียบคนเลยบาไช่เจียนไช่เจียนไช่เจียนบายบายไปนะค่ะแฟนคนแรกเลเซียของไทยของ จากไปแล้ว